มาช้าแต่มาแน่จ้า วันนี้จะมาแชร์สูตรโกโก้มิ้นท์ของคุณแม่อุ๊งอิ๊งค่ะ เห็นฮิตกันเหลือเกินเลยช่วงนี้ ใช้โกโก้หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำร้อน สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ต้องใช้น้ำร้อนจัดนะ ไม่งั้นโกโก้จะไม่ค่อยละลาย จากนั้นก็โกเลโกเลเลยจ้าอ่ะเลอะนิดนึงไม่เป็นไร แผ่นรองบาร์ของเรารับไหวจ้า คนให้โกโก้แตกตัวและละลายดีนะคะ ตั้งพักไว้แป๊บหนึ่ง มาจัดแก้วเสิร์ฟมาเลย เทไซรัปมิ้นท์ทั้งหมด ยี่สิบ มิลลิลิตร นมข้นหวาน สิบห้า มิลลิลิตร ปาดออกให้หมดนะ ช่วงนี้ของแพงต้องใช้ให้คุ้มค่าจ้า คนให้เข้ากันดี จากนั้นเติมน้ำแข็งเล็กน้อย อ้าว ไม่น้อยละ ใส่ไปละเต็มแก้ว ที่ร้านจะใช้น้ำแข็งหลอดใหญ่นะ เพราะว่ามันเก็บความเย็นได้ดี จากนั้นเติมนมสด แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เติมนมสดลงโกโก้ประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็ราดไปเลยจ้า จุกๆไปเลย และเราก็ได้โกโก้มิ้นท์ตามแม่อุ๊งอิ๊ง